Rainbow Cute Channel
ประกาศผลกิจกรรม
ประกาศผลกิจกรรม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel นะคะ ซึ่งวันนี้พี่หมีพี่มาเนี่ยก็จะมาประกาศผลกิจกรรมกันนะคะ ทุกคน บางคนอาจจะแบบว่างงนะว่ากิจกรรมอะไร พี่หมีอธิบายสิ
ก็คือช่อง Rainbow Cute ได้จัดกิจกรรมช่วงฮาโลวีน
ใช่ค่ะทุกคน คือพวกพี่สองคนเนี่ยได้จัดกิจกรรมให้น้องๆร่วมกันแต่งบ้านในเกม Toca Life World นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นแต่งบ้านสายฟรี แล้วก็เป็นธีมฮาโลวีนค่ะทุกคน
ใช่แล้ว ส่วนของรางวัลนะคะก็มี2อย่างก็คือตุ๊กตานะคะ แต่พวกพี่เนี่ยจะส่งแบบสุ่มไปให้น้องๆลุ้นนั่นเอง
ใช่แล้วคือน้องๆจะไม่รู้นะคะ ว่าตุ๊กตาที่พวกพี่ให้เนี่ยจะเป็นตุ๊กตาอะไรเนาะก็ไปลุ้นกันเอา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคลิปน้องๆกันดีกว่านะคะ พวกพี่ก็จะขึ้นคลิปให้ประมาณนึงเนาะไม่ได้ให้ดูทุกคลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แล้วก็กิจกรรมของเรานะคะ จะมาในแฮชแท็กมาโยหมี่ยี่นะคะทุกคน ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถส่งมาได้ใน TikTok เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู
ทุกคนทุกคนแล้วช่องมาโยหมียี่เนี่ยก็เป็นช่อง TikTok ใหม่ของ Rainbow Cute นั่นเอ
ใช่ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ
ง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปแรกเลยค่ะ โอ้ คลิปแรก
เราต้องสอนเสียง
คือน้องตัดต่อดีมากนะ มาแล้ว
โอ้ สวยมาก
สวยมาก สวยกว่าฉันแต่งอีกพี่มี
โหนี่ขนาดสายฟร
โอ้ my god
ี
อันนี้คือเป็นบ้านสายฟรีนะคะทุกคน คือแบบ โอ้โห และประเด็นคือของตกแต่งบางอย่างนะ ที่ยังไม่รู้เลยว่ามันมีในเกมอ่ะ วันนี้ก็จะเป็นห้องครัว
ใช่แล้วทุกคนแล้วต่อไปก็เป็น
ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อุ้ยแต่งออกมาสวยมากเลยนะคะ อันนี้เลิศเลิศ
ใช่
แล้วตัดต่อก็ดีด้วยนะ คนที่สองของเรานะคะ
คนนี
เลย
้
แต่งบ้านโทค่าฟรีธีมฮาโลวีน
อันนี้ก็คือห้องนอน
ห้องนอน ก็จะมีชุดด้วยนะ แล้วก็ห้องรับแข
ห้องรับแขกเฮ้ยมีแดกคูล่าด้วย
ก โอ้
ห้องครัว
ห้องครัว ห้องครัวก็จะมีน้องฟักทองด้วยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำห้องสุดท้าย
อุ้ยห้องน้ำนี้สวย
จบแล้ว คนที่สองก็ทำดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคนที่สาม
อุ้ยคนนี้แบบตัดต่อเอฟเฟกต์มาเลย
คือแบบว่ามีเอฟเฟกต์ฮาโลวีนด้วยนะทุกคน มีใยแมงมุมด้วย มาดูมาด
เข้าไปดู
ู
มาแล
อุ้ย
้ ว
เลิศนะ
อุ้ยห้องนอน
ห้องนอนแล้วก็จะมีโซฟานั่งเล่นด้วยนะคะทุกคนตกแต่งด้วยแบบว่าฟักทองฟักใจ
ใช
มีชุ่ดคอสเพลย์ด้วยนะเนี่ย โอ้โห เลิศเลิศ
นี่เขากำลังไปห้องต่อไป ห้องต่อไปก็คือ
และน้องก็คือแต่งเป็นแม่มดด้วยนะพี่หมี
ห้องครัว ตรงธีม
โอ้ห้องครัว มีแบบว่าจะบอกว่าธีมฮาโลวีนในเกมนี้นะคะ เขาก็ได้อัปเดตของฟรีมาใหม่เนาะ ก็จะเป็นพวกแบบว่ากอ่งฟางแล้วก็น้องฟักทอง
ใช
ต่อไปก็จะเป็นห้องนั่งเล่นโห
นั่งเล่นโอ้ มีทีวี4ตัวเลย
ใช่บ้านหลังนี้ก็คือรวยเวอร์
เอาไปห้องนำ
ห้องสุดท้ายก็เป็นห้อง้น้ำ ว้า
สวยมากเลย
ว คือโดยรวมที่ชอบก็คือชอบตัดต่อนะคะทุกคนน้อง create มากๆเลยเนาะ แล้วก็ตรงธีมฮาโลวีนด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูคนถัดไป
คนต่อไปนะคะก็คือคนนี้ ใช่ น้องกฤชพร
น้องชื่อว่ากฎชพลมาดูกันเลย
หรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยคนนี้แบบแต่งสวยมาก
อุ้ยจะบอกว่าแต่งสวยนะ
แต่ว่าทำไมให้เห็นแค่2ห้องก็ไม่รู้อ่ะ
ก็คือเท่าที่น้องลงนะคะ ก็จะเห็นแค่2ห้องอะทุกคนเสียดายมากๆเลยนะ นี่ก็จะมี
คือแต่งสวยมากแต่มีแค่2 ห้อง
ห้องนอนนะคะกับห้องครัวเท่านั้น อีก2ห้องแบบห้องนั่งเล่นห้องน้ำไม่มีเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีก2คลิปสุดท้ายนะคะ มาเลย
โอ้
น้องโอลินนี่
ยอันนี้แบบฟิวหน้าบ้านเฮ้ยอันนี้
อุ้ย
create ทุกคน
อันนี้ดูเลิศอยู่ แต่ว่าจะเป็นแบบครีมครีมนิดนึงเนาะ เป็นบ้านที่แบบว่ายังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
เป็นบ้านที่ตกแต่ง
ใช
ด้วยของฮาโลวีน
่ อุ้ยอันนี้ก็ เลิศอยู่นะ ต่อไปคลิปสุดท้ายนะคะทุกคน
อุ้ย มีกิ่งทุกห้องเลย
อุ้ย อันนี้เลิศนะ อันนี้คือแบบว่าน้องจะใช้วอลเปเปอร์ฮาโลวีนทุกห้องเลยนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
ซึ่งวอลเปเปอร์นี้ก็จะเป็นสายฟรีด้วย ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอน ห้องนั่งเล่นคือครบมาก
มีชุดคอสเพลย์ด้วย
ใช่ อันนี้ก็คือเลิศนะพี่หมี
ชุดมัดคอร์ด งั้นเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีกันเลยว่าใครจะได้รับรางวัลไป
Let's go
และผู้ชนะของเราก็คือ
คือ น้องคนนี้เลยค่ะทุกคน จะบอกว่าแต่งออกมาสวยมากๆเลยนะคะ คือแบบถูกใจพี่มากๆเลย
ใช่ น้องที่มีแอคชื่อว่าโทค่าเกม
ใช่ ถ้าใครแบบว่ารู้ตัวว่าเป็นแอคนี้นะคะ สามารถแบบว่าทัก TikTok พี่มาได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะส่งของขวัญแล้วก็ของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ คนที่สองของเราได้แก
ได้แก่
่
ทาดาคนนี้นั่นเองค่ะทุกคน
ชื่อแอดนะคะว่าน้องวินดาชอบเย้ขอแสดงความดีใจให้กับผู้โชคดีด้วยนะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยคือพี่ก็ชอบเหมือนกันนะ แบบว่ามีความเป็นธีมฮาโลวีนสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยดีด้วย
คือทุกคนแต่งสวยกันมากๆเลย แต่ผู้ชนะก็มีสองคนนี้นะ
ใช่แล้วก็คือน้องๆนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามช่อง TikTok พี่หมีพี่ไม้ได้เลยนะคะ ชื่อช่องว่ามาโยหมียี่นะคะ เป็นช่องใหม่ของพี่หมีพี่ไม้เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู YouTube หรือว่าติดตามช่อง YouTube ของพี่ๆทั้งสองคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคงั้นวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย